วิทยาลัยเทคนิคอุบล ชาวน้ำเงินขาวทุกคนรวมใจ ใต้ร่มกันเกราร่มรื่นชื่นฤทัย สมัครสมานรักใครกลมเกลียว
เราไม่ได้สอนแค่วิชาช่าง แต่เราสร้างผู้นำด้านอาชีพ จากคำกล่าวนี้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา วิทยาลัยเทคนิคอุบลราชธานี ได้ทุ่มเทสรรพวิชา ความรู้ ความสามารถอย่างเต็มที่ในการจัดการเรียนการสอน ดั่งปรัชญาของวิทยาลัยที่ว่า ความรู้ดี ฝีมือเยี่ยม เปี่ยมคุณธรรม เป็นผู้นำทางอาชีพ วิทยาลัยเทคนิคอุบลราชธานี เป็นสถานศึกษาที่มีชื่อเสียงในการจัดการเรียนการสอนด้านวิชาชีพใน 3 ประเภท ได้แก่ ประเภทวิชาอุตสาหกรรม ประเภทวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร และประเภทวิชาบริหารธุรกิจ โดยจัดการศึกษาแบ่งออกเป็น 3 ระดับ คือ ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง และระดับปริญญาตรี หลักสูตรเทคโนโลยีบัณฑิต วิทยาลัยเทคนิคอุบลราชธานี เปิดทำการสอน 14 สาขาวิชา ได้แก่ สาขาวิชาช่างยนต์ สาขาวิชาช่างกลโรงงาน สาขาวิชาช่างเชื่อมโลหะ สาขาวิชาไฟฟ้ากำลัง สาขาวิชาช่างอิเล็กทรอนิกส์ สาขาวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศ สาขาวิชาเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ สาขาวิชาเทคโนโลยีโทรคมนาคม สาขาวิชาช่างก่อสร้าง สถาปัตยกรรม สาขาวิชาช่างโยธา สาขาวิชาการบัญชี สาขาวิชาช่างอากาศยาน สาขาวิชาเทคนิคพื้นฐาน และสาขาวิชาสามัญสัมพันธ์ วิทยาลัยเทคนิคอุบลราชธานีได้ส่งเสริมการเรียนของผู้เรียนดังนี้ จัดสภาพแวดล้อมภายในสถานศึกษาให้มีความร่มรื่นและสอดคล้องกับบรรยากาศการเรียนรู้ของนักเรียนนักศึกษา ส่งเสริมในเรื่องวัสดุอุปกรณ์ในการศึกษาเพื่อให้ผู้เรียนพัฒนาศักยภาพในการเรียนรู้อย่างสูงสุด จัดหาสื่ออุปกรณ์เพื่อพัฒนาความสามารถด้านเทคโนโลยีและนวัตกรรมให้กับผู้เรียนอย่างพอเพียง ดำเนินการตามนโยบายการจัดการศึกษาของสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาด้วยการออกบริการความรู้แก่ชุมชน เช่น Fix It Center ชมรมวิชาชีพต่างๆ ซึ่งเป็นการฝึกประสบการณ์ตรงให้กับผู้เรียน จัดกิจกรรมส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรมของนักเรียนนักศึกษาทุกระดับชั้น ภายใต้นโยบาย 3D และตามคุณลักษณะที่พึงประสงค์ อันเป็นทิศทางสู่จุดมุ่งหมายของการจัดการศึกษา วิทยาลัยเทคนิคอุบลราชธานีได้ส่งเสริมนักเรียนนักศึกษาให้มีความรู้ความสามารถทางด้านวิชาการและด้านวิชาชีพสอดคล้องกับความต้องการของตลาดแรงงานและชุมชนทั้งภาครัฐและเอกชนรวมทั้งสามารถประกอบอาชีพส่วนตัวประสบความสำเร็จเรื่อยมาจากรุ่นสู่รุ่นจนถึงปัจจุบัน จากวันนั้นถึงวันนี้วิทยาลัยเทคนิคอุบลราชธานีได้ยืนหยัดตั้งมั่นในการจัดการศึกษาด้านอาชีพให้แก่บุตรหลานชาวจังหวัดอุบลราชธานีและจังหวัดใกล้เคียงโดยแท้จริงส่งผลให้ได้รับการยอมรับจากชุมชนให้เป็นสถานศึกษาที่มีคุณลักษณะของนักศึกษาเป็นไปตามอัตลักษณ์ของสถานศึกษาที่กำหนดไว้ว่าทักษะดีมีจิตอาสาและเอกลักษณ์ที่ว่าบริการดีมีคุณธรรมนำสู่ชุมชนเป็นแนวทางในการดำเนินกิจกรรมต่างๆเพื่อพัฒนาผู้เรียนให้เป็นผู้นำด้านอาชีพ ผลจากการบริหารจัดการภายใต้การนำของผู้อำนวยการ ส่งผลให้วิทยาลัยเทคนิคอุบลราชธานีมีการพัฒนาในทุกด้าน โดยเฉพาะคุณภาพผู้เรียนเป็นผู้มีความรู้ความสามารถ มีคุณธรรม จริยธรรม สร้างคุณประโยชน์ต่อสังคม ชุมชน จนเป็นที่ยอมรับของผู้ปกครอง ชุมชน ตลอดจนองค์กรต่างๆ ทั้งในส่วนของภาครัฐและเอกชน บนเส้นทางแห่งการพัฒนาสถานศึกษาแห่งนี้นับจากวันที่ก่อตั้งจนถึงปัจจุบันได้ทอดยาวมาไกลนัก จากการเป็นสถานศึกษาขนาดเล็ก สู่ความเป็นหนึ่งของสถาบันการอาชีวศึกษาภาคตะวันออกเฉียงเหนือ 4 และถึงวันนี้เรายังคงร่วมมือกันพัฒนาและจะพัฒนาต่อไปอย่างไม่หยุดยั้งเพื่อให้วิทยาลัยเทคนิคอุบลราชธานีคงค่าแห่งความภาคภูมิใจ สมกับเป็นสถานศึกษาระดับสูงของท้องถิ่นสืบไป